สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่ทุเรียน
นี่กระดุม
ทองผาภูมิฮะกาญจนบุรี นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันวันนี้มีตัดนี่มาแล้วป๋าเจ้าของแปลงแล้วนะครับ
โอ้โห
โอ้โหสวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับผมโอ้ เดินทางมา เย็นเลย
ป๋าบรรลบแล้วนี่เองยังไงเนี่ยไม่รออะไรเลยตัดอีกแล้ว
นะ เขาจะมาตัดไง เราก็ต้องตามใจคนตัดนะ
ตามใจวัยรุ่นนะอ๋อที่ว่าเพี้ยระบาดหรือเปล่าแปลงเราเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห
ผม ฉีดเพี้ยฉีดแต่ดอกไม่ได้ฉีดต้น
ฉีดแต่ดอก อ๋อ มันเลยแอบไว้ก่อน
มันอ้ำอยู่ข้างนอกไงพอได้เวลากูเข้า
พอหมดฤทธิ์ยามันมาอีกแล้ว รอบหน้าต้องฉีดเพราะว่ามันระบาดแรงเราต้องฉีด
ใช่ เราก็อย่างว่าเนาะ
คุม ไม่เป็นไรเรามือเก่า
ฮะ
มือใหม่
มือข้าว
ให้พ่อค้าข้าวมาทำทุเรียนนะ FC ก็จะวุ่นวายหน่อย
ไป
ไป
ยกหน่อย
เรายกกันเลยดีกว่าเพราะหิวแล้ว
เดี๋ยวให้เพื่อนช่วยยก ทานเดี๋ยวทานทุเรียนทองภูมิลองดูว่าติเตียนได้เลยนะ
นี่ ติอยู่แล้วล่ะมันเนี้ย
ผมบอกได้เลยว่าไม่ได้ติ
เหรอ
เอาจริงๆ
เอาเดี๋ยวก็รู้
มีทั้งไก่ฉีกทั้งเนื้อสุก
แล้ววันนี้เรามีสายชิมด้วยคุณหน่อยจาก แล้วก็มีนี่ อันนี้ซีโอของเรานะซานโฮ
ครับผม
แอน
อยู่ใกล้ๆกัน
โอ้โหอยู่หลังบ้านผมเอง
หลังบ้าน
อยู่หลังบ้าน
ผมอยู่นี่ไง78
อ๋อ78สุขสวัสดิ์ใช่ไหมคะ
ซอยเพลงอ่ะ นั่นแหละ
โหได้อยู่กันตั้งนานรู้จักกัน
เอ้าอยู่ใกล้กัน
นี่76นั่น 78แล้ว
ฮะ
76
ก็76 78 84
ผมอยู่จนปิกอัพพังเป็นคันอ่ะ
เหรอถนนไม่ดีเหรอเส้นนั้น
ปลาตกปลา
แถวนั้นอะที่ตกปลาเยอะ
นึกว่าทำงานเยอะที่ไหนได้ตกปลา
ใช่ อันนั้นอาชีพหลัก
คุณหน่อยอย่านิ่งดูดายฮะมาบ้านท่านก็
หนักนั่นหนัก
ยกทุเรียนฮะ
หนักหนักหนักเข่งหนึ่ง 50 โล 40-50 โล
ไม่ไหวหรอก ยกไม่ไหวแล้วฮะหนัก50-60 โลฮะ
น่ะเห็นไหม
เอ๊ะแต่ทรงมันดูดีอยู่เนาะ
แต่เป็นหนาม
ทรงได้
ทรงมันป้อมๆเพียงแต่ว่าหนามได้โดนเพี้ยอาละวาด
เนี่ยสุกคาต้น
เหรอ
เนี่ยสุกคาต้นอันนี้เนื้อสอง
หุยโอ้โหหนักกันหนัก
นะ
แต่มันหนัก
นะ
นะ
สุกคาต้น
สุกหลายลูก
มันแต่ยอมรับว่าน้ำหนักดี
โอ้ย ลูกนี้หลายภูนะ 1
โอ้ถ้าไม่ได้กินนะ
2 3 4 5 FC 6 7 8 9 10
หมุนยังไงเนี่ย
เอ๊ะ
11แล้วแบบไม่น่าภูมันเยอะจัง นี่ถึงเป็นเป็ดแต่ก็อ้วนอยู่นะ
อืม เบ่งดีอยู่
เบงเบง
เดี๋ยวดีแล้วล่ะมาผมอยากจะได้ความรู้
จัดมาให้หลายเข่งเลยความรู้อ่ะ ไม่ต้องกลัว
หนูก็อยากจะได้ทุเรียนพี่
อะ
วันนี้เราเอาความรู้มาแลกทุเรียน
อ๋อมีจะกินเลยไหม
คุณหน่อยนี่เกิดมานี่ยิบซ้ำติดออกมาเลยนะจะบอกให้
เหรอ
ขาวโพลนมาเป็นลกเลยอะ
เดี๋ยวผมลองให้ชิมก่อนนะ
ชิมก่อนเลยเหรอไม่ต้องไปตัดต่อก่อนไหมเดี๋ยวฝนตก
ฮะ ไม่เขาตัดอยู่แล้ว
อ๋อเขาตัดอยู่แล้วเราไปขนเหรอ
อันนี้มีสุดท้ายแล้วไหมคะพี่
ฮะยัง
ยังเหรอคะ
มีอีกมีด
อ๋อ
อันนี้คือตรงวัตถุประสงค์คุณหน่อย
อ่ะมา
เขาจะมาเพื่อกินทุเรียนอันนี้หลงเลยหลิน
หลง
โอ้
หลง
หลงหลง
เอา
หลงลับแล
ครับ
โอ้โหมันแก่แล้วเนี่ย
หลงห้วยขย่ง
โอ
อุ้ย้เล็กๆเนี่ยอร่อยพี่
ฮะ
พี่แอนพี่แอน
เล็กๆอร่อย
ไม่มันภูมันไม่ค่อยดี น้ำลายน้ำลาย
ใช่
อ่ะ
โอ
หยิบดิ
เอาก่อนเอาก่อน้เลยเอาก่อนเลย
เออตัวเล็กเอาก่อนเพื่อนเลย
ดึง ฉีก
ขอบคุณค่ะพี่
ตัวเล็กตัวเล็ก
มีนี่อีกอันนึงพี่แอน
มีอีกอันนึงเอาก่อนหน่อยเอาก่อน
นี่พี่กวินอ่ะ
พี่แอนเอาเลย
หน่อยเอาก่อน
หยิบ
หวานหวานเอาแยนก่อน
มีอีกลูก
ร่วงแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หยิบเลย
อะไร
แต่แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนแกะหมอนนี่หมอน
ได้ไหม แกยากอ่ะ
อืม
นี่ครับหมอนด้วย
อืมนี่หมอน
ลองครับพี่
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
หมอนอันนี้หลง
หลง
หลงหมายถึงพันหลงเหรอ
นี่หมอน
หลงลับแล
หลงลับแลไง
เอาหลงลับแล
อันนี้กำลังกินนะครับพี่
ใช่ค่ะ หลงลับแล
ไม่เคยกิน
อันนี้ครับอันนี้
รสแพง
เคยกินสาลิกาป่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะภาษาลิกาไม่เคย
ไหนอยู่ไหน
ไม่เอา
ลอง
ไม่เอาไม่เอาไอ้
อยู่ไหน ก่อนจะถึงสาริกาไซโยกก่อน
ไม่มีจริงๆ
เหรอ
อืม
ตัดไหมวันนี้
ผมตัดมาแล้ว2 ลูก
เอ้ย
นี
แต่ยังไม่แก่จัดนะ
่
ไม่เป็นไร
นี่หมอน
อันนี้อะไรหมอน
อืม
อืม
เอาพี่
หมอนเนี่ย
ลองชิมดูหมอน
หมอน
ดูเนื้อก่อนดูเนื้อ
เออ
เอาถือพี่เจนเนื้อก่อน
อืม
อืม
อร่อย อร่อยจริงอันนี้อร่อย
ฮะ
อันนี้อร่อยค่ะแพงด้วย
กลิ่นมันไม่แรง เนาะ
พี่เขาบอกว่าหมอนรสชาติเหมือนทุเรียนนนท์ใช่ไหม
อันนี้หมอนเนื้อไก่ฉีก
ไม่รู้ว่าผมแต่ว่าผมพูดได้ว่าหมอนเนี่ยมันอร่อยถ้าที่นี่นะ
นี่ไก่ฉีกครับ
ผมยืนยันว่ามันอร่อยจริงผมกินมา
ค่ะงั้นต้องกินหมอนค่ะแซ่บ
แต่ก่อนผมไม่เคยใส่ไอ้นี่ เนื้อมันจะเป็นเส้น
อันนี้เนื้อเนียนเลย
ไก่ฉีกเลยเจ๊
เฮ้ยแต่เมื่อกี้หลงอร่อยอ่ะ
อืม หลงอร่อยใช่หลงอร่อย
หลงอ่ะหลงอร่อยมากเลย
ขายอยู่150เอง
อุ้ย
โอ้ยเหมาเพลง
นี่ เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวก็ให้หลานเขาก่อนให้หลานเขาสั่งไว้เมื่อกี้10
เหมาเพลงเหมาเพลง
ลูก
โอ้
เดี๋ยวตัดต้องตัดลง
อืม
นี่อะไรเอ่ย
แต่ถ้าถามระหว่างหลงกับหมอนนะ
อันนี้หมอนใช่ไหมครับ
เนื้อไก่ฉีก
เอาหลง
หลง
หอม
อันนี้
หอม
แม่
หมอนไก่ฉีกครับ
หวาน
อร่อยกว่า
หวานมัน
อืม
อันนี้พี่เขา present แล้ว
เออเนื้อมันเต็มแต่อันเนี้ยมันจะมีรสชาติแบบหอม
ใช่ครับ
หมอน
หวาน
เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาตรง
ไก่ฉีก
ใช่ค่ะ
นั้น
คืออันนี้มันสุกคาต้นใช่ไหมพี่
มัน
อันนี้หลงไอ้
อันนี้หมอน
หมอนนะมันสุกคาต้น
หมอน ค่ะ
มันไม่สุกมากอะหมายถึง
นี่ไก่ฉีกอยู่พี่
เนี่ยมันหลุดออกมาอย่างนี้เลยนะ
90ไง
ใช่ครับ
90 วันเหรอคะพี่
90%
90%
อ๋อนึกว่า90 วัน
เฮ้ย
โอ้ย
กำลังกินนี่ฮะ
โอ้ได้อย่างนั้นปลูกบานเลยล่ะ
นั่นแหละ
กำลังกิน
นี่ครั้งแรกนะเนี่ยกินหลง ยังไม่รู้เลยว่าหลงคืออะไรเมื่อกี้เห็นเขาพูดกันเหรอ
หลงลับแล
ให้ FC ดูหลงเนี่ยมันจะเป็น ลูกเล็กเปลือกละเอียด สีจะออกเหลืองๆหน่อยเวลาสุกจะเหลือง่ๆไม่ใช่ว่าตากแดดไฟไหม้อะไรนะไม่ใช่จะเป็นเงี้ยแล้วเนื้อเขาจะเต็มภู
ค่ะ ใช ลูกเขาจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
และผิวเขาจะแห้ง
แล้วไอ้นี่อ่ะ
มันจะกรอบนอก
ๆกรอบนอกนุ่มใน
พี่
กรอบนอกนุ่มในใช่
แล้วหวาน
นกกระจิบอ่ะ
อร่อยจริง
นกจิบเหรอ
ครับ
ไหน
โอ้ยมีนกจิบด้วย
เนี่ย
โอ้โห
คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
หมอนทองสาลิกานกกระจิบ
อืม
อะไรอีก
หลง
กระดุม
กระดุม
นี่กระดุมกันบันไดเนี่ยนี่กระดุมเนี่ย
แต่มันยังไม่สุก
โอ้โหมีกระดุมแล้วก็มีไอเนี่ยอะไรนกหยิบอีก5 สายพันธุ์แล้ววันนี้นะ
โอ้ย
วันนี้เต็มปลี เราให้ช่างภาพด้วยนะ FC
อืม
ว้า
ช่างภาพยังไม่กินเลย
ว
เดี๋ยวลูกสุกเดี๋ยวลง
ชิมกันไปก่อน
กินไปก่อน
อร่อยของลับแลอร่อย
ช่างภาพหยุดชิมก่อนช่างภาพหยุดชิมก่อน
อืม
ปกติหนูไม่ค่อยกินทุเรียนเยอะนะแต่มันอร่อยจริง
ให้ช่างภาพ
ช่างภาพหยุดชิมก่อน
ให้ช่างภาพก่อน
อืม
โหล
อันนี้คือนกหยิบเอ้ยไม่ใช่
ฮัลโหล
อะไรนะ
เสร็จแล้ว
หลง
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 ถ่ายงานให้หนูกัน
อร่อยจริงหลงอร่อยจริงเนาะ
อืม
จริงพี่เพิ่งกินครั้งแรกด้วย
เพิ่งกินครั้งแรก
อันนี้เดี๋ยวเรา
ใช่
ไม่เคยกิน
จะชิมอันนี้เป็นรุ่นที่ใช้ยิปซัมใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้ใช้ทั้งสวนเลย
ใช้ทั้งสวนนะโอ้โห
เมื่อก่อนเราว่าก้านยาวอร่อย
โอ้ยสู้ไม่ได้หรอก
พอมาเจอไอ้นี่อันนี้อร่อยกว่าหลงอร่อยกว่า
เนื้อเนียนนะ
อืมหลงอร่อย
ผมกินไม่กินหมอน
ใช่หนูว่าเนื้อมัน
ใช่ครับ
ผมจะไม่กินหมอน
แล้วมันมีแต่
มันไม่เป็นเส้นมันแบบ
อืม
เกษตรอันนี้ไว้เสา
เขาใช้กันเยอะทางนี้ยิบซ้ำครับ
เหรอ
ผมก็ใช้
อื
อืม
ม
นี่แหละคู่หู ใส่เลยเพื่อน ใส่ถ้าแบ้งใบอ่อนมาเลย
เอา ร้านกาแฟตรงเขื่อนใช้ยัง
ฮะ
ร้านกาแฟตรงเขื่อนอะ
เปล่าไม่ได้ผมไม่ได้ไป
อร่อยมาก
คนละสายอะ
โฆษณา
อร่อยจริง
เหรอ
ผมไม่ได้โฆษณาอะไรบอกตรง
เหรอ โฆษณาได้แล้ว
แต่ตำบลห้วยกระเยงนี่ใช้กันเยอะ
ไม่ ไปล็อกเครื่องเลยไป
เป็นไงเนื้อเป็นไง
ใช้ได้
อร่อยนะนี่คือแก่แล้วเนี่ยดูเม็ดเนี่ยสีน้ำตาลเข้า ไก่ฉีก
ร้อนมันเล็กไปไหมพี่
ไปก่อนเหมือนย่างจะแบนนะเนี่ย
ใช่ยาวจะเป็นแล้วนะ
เทปดีดูไก่ฉีกเดี๋ยว ต้องมาเข้าข้างนี้
อร่อยแน่
หลงอร่อย
เม็ดรีบ
อร่อย
อันนี้หมอนทองที่เป็นเนื้อไก่ฉีกยังไงมาถึงเรายังไม่ได้เข้าสวนเลย
กินก่อน
กินก่อน FC อันนี้ให้ดูไก่ฉีกแล้ว
ทนไม่ไหว
นี่ไก่ฉีกนี้เลยเอาเปลือกติดมาหน่อย
เม็ดรีบ
แต่หลงอร่อยจริง
อืม
หลงอร่อยจริงเนาะ
อันนี้เนื้อไก่ฉีกแล้วก็แก่เพราะว่าเนี่ยมันแก่มากเลยดูดิ สีก็เข้าสวย
อะไรไม่รู้ให้กิน
นะครับ
ดูหน้ากวินซะก่อน กินแล้วเมา
อร่อย ไม่รู้จะแบบดีใจท่าไหน
อร่อยจริง
อร่อยจริงอร่อยจริง
ไม่รู้จะแบบดีใจท่าไหนอ่ะ
ใช่เมื่อก่อนที่ว่าก้านยาวอร่อยพอมาเจอหลงเนี่ยไปเลย
ไปเลย
แต่อันนี้หมอนนะ
ไม่อันนี้หลง
อืม อันนี้หลง
หลงยังไม่หมดใช่
หลงยังไม่หมดอีกเหรอ
ยัง
มันเยอะแท้หลง
ดูหลงเม็ดรีบอะ
อืม
ดูเมล็ด
อร่อยจริง
ดูเนื้อ
อันนี้คือเรายังไม่เข้างานเลยนะเรากินก่อน FC เพราะว่า พี่เราบอกว่าเต็มที่ก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไป ตอนนี้เป็นป่าไปแล้วนะ เป็นป่าวาลบไปแล้ว ทุเรียนออกขายเพลินเลย เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วจะพา FC เข้าไปดูสวนที่ทำตามแนวทางซานโฮโมเดล ที่ว่าช่วงปีใหม่เรามาถ่ายดอกเต็มต้นใบเขียวแน่นตึบเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน กินก่อนตอนนี้
อร่อยจริงอร่อยจริงดูดิ
อุ้ยคนนี้เห็นหน้าตูด
อืม
หน้าไปหาทุเรียนหมดแล้ว
อันนี้หมอนค่ะไม่หลง
อร่อยมาก
เมื่อกี้กินเสร็จแล้วล้างมือล้างไม้เดี๋ยวเราไปดูสภาพแปลงกันสภาพต้นสภาพใบเป็นไง อ่ะ ขับมาพอดีป๋าวันลบ โอ้ เดี๋ยวผมดูต้นรอ เดี๋ยวดูต้นรอ เดี๋ยวพี่เอาลงก่อน
เดินเลยพี่
โอ้อันนี้นกชอบ อันนี้นกชอบอันนี้นกชอบนกอยากกิน
เดี๋ยวผ่าฮะ
อยากกินน่ะ อันนี้จองอันนี้จอง
ครับอ้วนมากเลย
นกหยิบเป็ด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ